จะต้องผ่านการลงทะเบียนกับทางกระทรวงการต่างประเทศ แล้วก็กลับเข้ามาวันละไม่เกิน 100 คนต่อจังหวัดนะครับ
เฮ้
พร้อมทั้งจะต้องมีเอกสารประกอบด้วยนะฮะก็เป็นตามข้อกำหนดที่เคยประกาศก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นใบรับรองแพทย์นะครับ
เฮ้
Trip to Travel
เฮ้
แล้วก็เอกสารในการรับรองจากสถานทูตแล้วก็ต้องยอมให้กักตัวจากสถานที่ของรัฐเนี่ย 14 วันนะครับ ถึงด่านปุ๊บเจ้าหน้าที่จะตรวจคัดกรองวัดอุณหภูมิก่อนเลย
เฮ้
ถ้าไม่มีไข้ถูกส่งตัวไปกักตัวทันทีนะฮะ ส่วนบรรยากาศที่ปัตตานีครับมีการระดมกำลังเจ้าหน้าที่มาเพิ่มเติมนะครับเพื่อที่จะปฏิบัติงานในสถานที่คัดกรองของผู้ป่วย
เจนค่ะ
ของจังหวัดนะฮะที่สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพราะว่า 18 เมษายน
เจนค่ะ หนูชื่อเจนกับ มันกระบอก นุนค่ะ
คุณผู้ชมคุณวรรณสิริทางการไทยเนี่ยจะอนุญาตให้มีการเปิดด่านให้คนไทยในมาเลเซีย
นุนค่ะ หนูชื่อนุนมากับตะลังมากระบอก โบ
กลับภูมิลำเนาคาดว่าจะมีมากกว่า
ค่ะ โบ ค่ะ
8,000 คน
หนูชื่อโบมากับตะลังมากับนุน
โอ้โหพอจำนวนหลัก 8,000 ทีนี้นะฮะ
ลาลา
ฟังแล้วก็มีความกังวลอยู่นะ
ลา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 
แล้วจะดูแลกัน
มามามา
ไหวไหม
ยังไง
มามาโอมาเต็น
ภายใต้พื้นที่นี้นะฮะเขาก็เลยจะต้องมีการเพิ่มเจ้าหน้าที่ครับ
ลาลาลา ลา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  มา
ทั้งสาธารณสุขฝ่ายปกครองตำรวจ
มามา มาโอมาเต็น
ตอนเดิมทีเนี่ยเขาปฏิบัติงานเนี่ยวันละ
ซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์วาเลนไทน์
14 คน ตอนนี้จะเพิ่มเป็น 28 คน
เชิญร่วมใจสานกับแมวไฟ
โอ้โหจะพอไหม
สองเท่า
ซุปเปอร์วาเลนไทน์
นะฮะกับ 8,000 เนี่ยนะฮะ
ซุปเปอร์วาเลนไทน์
ก็เอาใจช่วยกับคนในพื้นที่
เชิญร่วมใจสานกับแมวไฟ
นะครับแล้วก็ให้